มาครับ จัดกันอีกสักหนึ่งแมตช์แล้วกันนะครับสำหรับ Global Superstar Pack นะ เป็นการปล้ำชิงแชมป์แท็กทีมฝั่งหญิงครับ เจดคากิลกับ Bianca Belair นะครับ ในนามของเจ้าของแชมป์ครับปะทะกับ คู่แท็กทีมอีกคู่หนึ่งนะครับ Queen แล้วก็ Princess นะฮะ
Believe the hype. Jade Cargill has arrived.
ไนอาแจ็กซ์แล้วก็ Tiffany Stratton ครับ
The
เรารับบทเป็นเจดคากิลนะฮะ
Be the same.
ตอนนี้ทำหน้าที่ป้องกันแชมป์ครับ แต่ว่าเราจะไม่ได้ control ทั้งคู่นะ
So many accolades for this woman, Bianca Belair.
ครับเราจะ เล่นเฉพาะเจดคากิลเท่านั้นนะครับ มาเป็น feel tag เข้า tag ออกนะ ไม่ได้เล่นทั้งสองคนครับ กระเป๋า Money in the Bank ก็อยู่ที่ Tiffany Stratton นะครับ มีโอกาส Cash In กับ Nia Jax สูงพอสมควรนะ มาแล้วครับคนดูโหเลย Tiffany Stratton กับ Nia Jax นี่ครับ Nia Jax เป็นเจ้าของแชมป์ WWE นะฮะ เดินมาแล้วครับ
Big time opportunity, Byron, as the title will be on the line here.
อ้วน ผอมจอมซน เวอร์ชันผู้หญิงครับ
You're right, Michael. And judging from the response on social
ดูดิครับว่าวันนี้เราจะป้องกันแชมป์ได้หรือเปล่า
The WWE Women's Tag Titles have
มากรรม การชูเข็มขัดแล้วครับ
risen to prominence.
เราปล้ำก่อนครับเจอกับไนอาแจ็กซ์ เลย
The women's tag team titles have become the focus of many superstars in the women's division.
นี่ เจ้าของ DLC จับยกขึ้น
We've seen some unlikely teams pairing
แล้วก็ ทุ่มครับสแลม
just for a shot at these tag titles.
ก่อนสแลมมีสวิงด้วยมาโชว์ความแข็งแรงกันดีกว่า
That's what it means to many public roster.
แบกครับแบกไนอาแจ็กซ์ โอ้โหแข็งแรงมาก โยนทิ้งไปดื้อๆครับ
Come in small packages. That move just stunned everyone in this building.
ลาก คอไนอาแจ็กซ์ขึ้นมาครับ เล่นงานต่อจับเสียบเข้าล็อกยกขึ้น
Gonna see it.
What power!
แล้วก็ sit down powerbomb
Sit down power bomb!
หนึ่ง ยังครับได้หนึ่งเดียว
No kick out. Impressive to not even allow a 2 count at this juncture.
แข็งแรง มาก
This competitor grabbing hold of
จัดการ ต่อครับ clothesline
arm, delivering a clothesline.
ครั้งที่หนึ่งครับ
But look at this, holding on for more.
แล้ว ก็ clothesline
Second clothesline.
มาอีกทีมาสามรอบ
Only imagine that the trio
clothesline ครับสามที
in control.
ลากคอไนอาแจ็กซ์ขึ้นมาครับ ไปเวียง อัดมุม ครับ
Turnbuckle's the only thing keeping her upright.
double team ดีกว่า
Here's a tag.
tag เอา Bianca Belair เข้ามาครับ เหวี่ยงไนอาแจ็กซ์เข้าเชือกจับยกขึ้นเสย
Opponent off the ropes.
back body drop คู่เลย
Body drop.
I don't know how they pulled that off, but it could be just what was needed to take advantage of the
ทิฟฟานี่เห รอนี่ทิฟฟานี่จัดการทิฟฟานี่ครับ ยืนดูอะไรแล้ว
opponent. And that was a precisely measured attack.
กรรมการแหมกรรมการจะนับออกครับ เมื่อกี้ มาเราไปอยู่มุมต่อครับ จะต่อยในอาแจ็คเจอในอาแจ็คเตะครับ Bianca Belair เอ้าต่อยอะไรล่ะ เดี๋ยวกูลงทำไมวะเนี่ย
Got to find a way to get out of this.
ในอาแจ็คแบกครับ แบกแล้วก็เอาไปดีดกับเชือก
Throat there.
นี่ เบ่งโชว์เลย
And Belair reverses it.
Oh, come on. Get back in the ring and fight.
เฮ้ยเดี๋ยวกดผิด
Well, maybe she wants to take the fight outside.
กดเข้ามาเฉยเลยครับ เอา Bianca Belair จะไปเล่นกับทิฟฟานี่ครับเจอ
Delivers
สวน
a placed hip attack.
มาเร็ว tag Bianca Bianca ไม่ยอม tag ครับโดน ในอาแจ็ค headbutt
That'll scramble your brains. And she'll make the tag.
ในอาแจ็ คไป tag เอาทิฟฟานี่สตาร์ตันเข้ามาครับ มาเร็ว tag ไหม ทิฟฟานี่เวียงเบียงก้าเข้าเชือกครับ จับยกขึ้นเบียงก้าดิ้นหลุดฮะ แล้วก็เป็น back suplex ครับ
Oh, able to turn it into a suplex.
แล้วก็ไปจัดการกระตุกคอในอาแจ็คเจอทิฟฟานี่สตาร์ตันถีบครับ
The challenger's looking shaky.
แต่ถีบวืดนะ
Maneuver there, the EST.
ลากคอขึ้นมาฮะ ไปเวียง อัดมุมครับ
Looking wobbly in the corner.
วิ่งเข้ามาเสียบ หลังกาหลังแล้วก็เสียบอีกทีนึง
Again, shoulder to the midsection.
tag ไหม tag ไหม
Only showing off if it doesn't work.
เอาไม่ tag ครับ ลากคอทิฟฟานี่ขึ้นมาจับแบกครับมือเดียวด้วย backbreaker ยกขึ้นอีกรอบนึง แล้วก็เป็นอะไรครับ backbreaker อีกรอบครับสองรอบติด
Just punishing. Completely destroying their core with those impacts.
มา ขอ tag หน่อย ขอเจอหน่อย ขอเจอหน่อย เหวี่ยงอัดมุมครับ double team ไหม ไม่ครับ Bianca Belair เล่นงาน ทิฟฟานี่ต่อจับแขวนแล้วฮะ
Over the top. What are we going to see here?
แขวนแขวน นี่เธอแขวนเราเบ่ง โชว์
Sleeper locked in. Oh my God.
เบ่งกล้ามโชว์ครับ
The champion into the cover.
เฮ้ย กด แล้ว นายแจ็คไม่เข้า ครับเราก็ไม่เข้ามา
Kick out at one for the challenger. She just shocked everyone in the ring.
เร็ว tag เบียงก้า เอาเบียงก้าไม่
Belair getting ready.
tag ครับขึ้นเชือก เอาฝั่งนั้นมัน hot tag แล้ว
She makes the tag.
She is unleashed.
มา tag เอา เจดคากิวเข้ามาเจอกับนายอาแจ็คอีกรอบครับ ไม่อยากเจอทิฟฟานี่บ้าง ลากคอ clothesline ครับ
Oh, what a clothesline.
ท่าเดิมเลยกู
Not finished just yet.
clothesline อีกรอบครับ รอบที่ 2
Adding
Insult to injury a third time?
แล้ว ก็ clothesline รอบที่ 3 วิ่งเข้าไป เอาจะเสียบ
With a stiff knee.
ทิฟฟานี่เจอเข่าดักครับ เอาเฮ้ย แม่ช้าไปครับ โดนนายแจ็คแบก
Fireman's carry.
แบกแล้วก็จับฟาดครับ
Front slam to follow.
Power Slam ยัง
She gets a quick kick out there.
Just using the adrenaline to stay in the match.
เร็วไป เร็วไป
We're no closer to a winner just yet.
อ้าว โดนจับอีกครับ ช้ากว่าไม่ได้ฮะ ดิ้นหลุด ศอกกระแทก
And she saw that coming from Jax.
ศอกกระแทกต่อย ต่อย แล้วก็อัดด้วยท่อนแขนอย่างแรง spear อีกหนึ่งรอบ
Was
Vicious.
จะไป hot tag แน่ ไม่ยอมครับ เล่นงานต่อจับแบกขึ้นอีกรอบครับ
Up across the shoulders.
แบกขึ้นแล้วก็จับฟาดแล้วทิ้งศอกด้วย
Slam.
กดเลย
Pin.
เอายังครับ
Down for a one count.
แม่นาย แจ็ค ยังทนได้
She's really letting her opponent know how much fight she has.
กลิ้ง กลิ้ง จะกลิ้งไปไหน กลิ้งไปไหนละเจ๊เวียง อัด turnbuckle ครับเอาเฮ้ยจับนั่งเอา
She's on unsteady legs in the corner. Needs to recover.
กำลังจะจับนั่งเจอเข่าครับ
She responds with a
ในอาแจ็ค clothesline
Lariat.
ดึงมาแล้วก็ clothesline ครับ เอาไป tag เอา
tag.
สตาร์ตันเข้ามาครับ มาสตาร์ตันก็สตาร์ตันนี่เจอ clothesline
Deliver.
เอาแหมกำลังจะพุ่งไม่ได้ครับ พุ่งเหลา เอาเฮ้ย ลืมเล็งทิฟฟานี่ ไปเล็งในอาแจ็คครับ เฮ้ย เดี๋ยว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 
Trouble!
แม่
Trouble!
เจอหักแขน
She's got a tap!
ไม่ได้ฮะม้วนกลับได้ตีเข่าเลยนี่
Through and a knee.
ตีไปเน้นๆสักหนึ่งที แล้วก็ตบ ไปเวียง โดน reverse ครับอัด turnbuckle เอาแล้วเดินไป
Here's Nia Jax
tag เอาไนแจ็คเข้ามาครับ
into the tag. She's getting fired up, ready to show her opponent what she's got.
สตาร์ตันเอาไนแจ็คชาร์จ เอาถ้าไม่ตายมาว่ะ เจอศอก นี่ถ้าไม่ตายเหรอ
Was coming there.
หันหลังซิหันหลังซิ จับแขวนเลย
Cargill from behind with a double chicken wing hoists her opponent up into the sky.
แขวนครับ แล้วก็เตรียมตัว
We could be here all night.
เจเดสครับ
She executes
กดเลย
But champions need to finish the job.
ทิฟฟานี่สตาร์ตันเข้ามาถีบโอ้โห เฮ้ย เขาถีบกันแล้วเจ๊ แหม เจดคากิลยังแอนละแนงอยู่ครับ กำลังจะเลียมือใช่ไหม นี่ต่อย กระแทกหล่นครับ แหน่แจ็คคลานไปลอดเชือก ลอดเชือกได้จับทุ่มกลับเข้ามาครับ แล้วก็เตะ เป็นไงเอาโดนสวนครับ
Reversal from Jax.
เอ้ย นี่เจอศอก
Plan for Jax.
ไม่ได้หรอก ไปเราเวียงอัด turnbuckle ครับ แล้วก็ไป double tag เอาเบียงก้าเบแลเข้ามา เวียงเข้าเชือก
Opponent off the ropes.
จับ เสยอีกหนึ่งรอบครับ
Body drop.
นี่กระแทกจะ hot tag ใช่ไหมเห็นนะ
And I don't see Jade slowing down anytime soon.
เล่นงานต่อครับ
Yeah, she is
เรามาเล่นเอาทิฟฟานี่สตาร์ตันต่อ
Punch to the face.
Nia
น้องเล็กน้องเล็ก
much damage she can withstand
เสียบเข้าล็อกครับเอาข้างบนในอาแจ็ค
some of her own
เหมือนจะ reverse ถ้าไม่ตายเบียงก้าเบแลครับ
Jax
into you.
นี่เอาทิฟฟานี่มาฟาดกับโต๊ะ
Close to our announce table.
ข้างบนปล่อยให้เขาอัดกันไปฮะ เรามาเล่นกับข้างล่าง
Me.
ต้องอัดทิฟฟานี่ให้น่วมครับ เรียบร้อย เอาเบียงก้าเบแลทำอะไรฮะ เสริมแรง
Big impact off the neck breaker.
หักคอ ครับ
Champ looking to end this.
Running Neck Breaker กดแล้ว 1 2 ยังครับ
Kick out as the title fight continues.
She have to do to
เดี๋ยวกดผิด
I'm asking myself the same question.
แหม
I have no idea.
จะกด tag Bianca Belair โอ้โห Bianca Belair ก็แข็งแรงเหมือนกันครับ จับ power slam
Thunderous.
ไม่ใช่ดิ power bomb
And that was a well-targeted attack.
ฝั่งนั้นเอาเขาไป tag เอา ทิฟฟานี่เข้ามาแล้วครับ
Being carried around with ease.
ไนอาแจ็คนอนหมอบเลยเฮ้ย
Hurled away.
ทิฟฟานี่เล่นงาน Bianca Belair ต่อไปครับ
Oh no, trapping the arm.
มาพอ tag ไหม
A vicious stomp to the knee.
tag เร็ว tag เร็ว เอาไม่ได้ครับ
Can there be frustration mounting in these competitors, knowing it's going to take more to win this one?
ทิฟฟานี่จับ ฟาด มาเร็ว tag
You can't let those feelings seep into your psyche.
โอ้โหทิฟฟานี่ต่อเนื่องครับ
You have to keep your Ah, what a
ต่อเนื่องทิฟฟานี่เดิน ไป
That is just insulting.
tag เอาไนอาแจ็กซ์เข้ามา เบียงก้าไม่สนเราเลยครับ spear ไนอาแจ็กซ์ จะเล่นเองมาแล้วมา tag เร็ว อ้าว ไม่ tag อะ เดินเข้ามาแล้วไม่ tag ครับเหวี่ยงไนอาแจ็กซ์เข้าเชือก ทำอะไรฮะ กระโดดหลบแล้วก็จับ
Big time spine buster.
ฟาด spinebuster รอจังหวะครับ
Could lead to a big-time win.
KOD แน่นอน จัดการ KOD ครับ
Bianca Belair with the power.
KOD
D. I think the champ's got it.
กด เลยเฮ้ย
For the win.
เอ้ยทิฟฟานี่มาซะก่อนครับ
The confident Belair not backing down here.
แหมบอก แล้ว Bianca ไม่ยอม tag ครับ Bianca ไปไหนล่ะ ไม่ได้เข้าสักทีครับ Bianca ยังรอเล่นงานไนอาแจ็กซ์ไปเรื่อยๆ ทุบไม่ได้ฮะเจอไนอาแจ็กซ์
Way.
เหวี่ยง เข้าเชือกครับ แล้วก็จับปั๊มเลย
Running into you.
กระแทกครับ มาเรารอจังหวะตรงนี้นี่
That is just insulting.
จับยกขึ้น chokeslam เลย แกไม่มีสิทธิ์ มาเบียงก้ามา tag บ้างเถอะ เบียงก้าเล่นงานต่อครับเหวี่ยงไนอาแจ็ค อัดมุมวิ่งเข้ามาเสียบ
Into the corner now.
ลังกาหลัง เสียบอีกหนึ่งรอบ tag ไหม ไม่ tag ครับเหยีย
This is just establishing dominance.
บย่ำไนอาแจ็ ค
What a stop right to the chest. Are you kidding me?
เล่นงานต่อมา tag ดิ เฮ้ยเพื่อน tag ไหม เอ้า ไม่ tag ครับ Bianca Belair กะปิดบัญชีทุกอย่างเองเจอไนอาแจ็คศอกซะเลย
Back elbow
ลากคอไปครับ โขกไม่ยอม เอาจับไม่โดนอีก ไนอาแจ็คจับ slam ครับ จับ slam ขึ้นขึ้นนี่เตะเอ้าเตะไม่ทันครับ ไนอาแจ็ค เอาจับไม่โดนอีกเฮ้ย อะไรวะเนี่ยทิฟฟานี่ จับขาหน้ากระตุกเลย
Close call makes the champ nervous.
ยังครับเบียงก้าเบแลยัง เหวี่ยงอัดกระโต๊ะ
Where is she finding the strength?
This is
แม่เราเข้าเวทีไม่ได้เลยนะครับ เราเข้าเกินจำนวน เจอในไอ้แจ็คเสียบเข้าล็อกครับ แล้วก็
Right here.
จัดการฟาดครับ
Set up and there's the powerbomb.
เฮ้ย
Gonna see a new champ.
อย่า ยังครับ
Shoulders up! Shoulders up!
ยังทนได้ เอ้า ทุบในแจ็คไม่โดนอีก
Insanity.
ในแจ็คไป
Still holding on to the
แท็กเอาทิฟฟานี่เข้ามาครับ
skin of their teeth.
Nia Jax expected her hand to be raised by now, but she's going to have to try a little harder.
เฮ้ยเร็ว เบียงก้าไป เลย แท็กเราสักที ทิฟฟานี่ อ่ะ
What a raucous crowd here tonight.
ดิ้นหลุดได้ครับ แท็กไหมแท็กไหม ไม่แท็กครับ เสริมแรงแล้วก็ running neck breaker
Right down with a neck breaker.
เฮ้ย Bianca Belair มาแท็ก บ้าง
Oh, what a knee strike. The challenger is not in a great place.
แม่ไม่ได้เข้าเลย ครับ NPC เกมนี้รับจบ
Teams have gone to war, Cole. Of course they're going to wind up with a few battle scars.
Bianca Belair จับทิฟฟานี่แบกครับ โชว์ความแข็งแรง moveset เดียวกันเป๊ะ
Oh, Brandon.
มาไหมมาไหมเอามาแล้วครับ
Tagging her partner in.
แท็กแล้ว แท็กแล้ว นี่จะโชว์อะไรแล้ว นี่โยนทิ้งเลย
Tackle.
ง่ายๆครับ เห็นไหมว่าแข็งแรง
Cargill's
เห็นไหมว่าแข็งแรง เสียบอีกหนึ่งที
Earth-shattering.
มาถึงคิวเราฉายไฟเลยครับ ไปเวียง เข้าเชือก เอาเดี๋ยวชน เอาโดนต่อย เฮ้ย ผิดจังหวะนิดหน่อยเอง โดนจับ power bomb
The champ is down.
กดเลยครับ
Chains.
เฮ้ย ขาลอดเชือกอย่างนี้ ไม่ติดเชือกมั้งกรรมการ
Looks like there's some more fight left in her.
เอาจะตบไม่ทันอีก โดนจับ sidewalk slam
Punishing.
เฮ้ย ทิฟฟานี่เอาเรื่อง กูเข้ามาให้เขากดหรือเปล่าเนี่ย
Stomp to the arm.
โดนเล่นงานรัวๆครับตอนนี้ กระทืบอีก กระทืบมือครับ
Delivering nasty stomps.
ทิฟฟานี่เตรียมตัวลังกาหลังใช่ไหม ลังกาหลังวืดดีครับ แม่ มา หนู เด็กๆเป็นเด็กเป็นเล็ก อย่ามาเอ้ย เดี๋ยว วิ่งทำไมมาเนี่ย เอาเจอ clothesline
Grief.
โอ้โห กะจะทำ signature ครับเมื่อกี้ แต่ว่ามันไม่มี โดนเหวี่ยงอัด เข้ามุมครับ
Places her right in the corner. Look at this, going right after the left arm.
เอาแขนมาขัดกระเชือกอีก
Got her.
โอ้ย
Momentum is running away from Cargill.
ขัดกระเชือกทำอะไรต่อครับเอาขาไปขัดต่อ
Looking for a solution.
เอาไม่ใช่ครับ เตะขา เอาไปพาดกระเชือกแล้วก็เตะ
Here comes
ทำอะไรครับ จับแบกแล้ว เฮ้ย ถ้าไม่ตายเหรอ เรียบร้อยครับ
an attempt for the championship.
ท่าอะไรวะ จำชื่อไม่ได้ หนึ่งแม่ Bianca Belair ยังมีน้ำใจครับ แต่ตอนจะเข้าไม่มีน้ำใจให้เข้าเลย อีกรอบหนึ่งครับ แม่วืดสองรอบติด ต่อย spear
In here, Bedlam.
กลิ้งกลิ้ง กลิ้งหลบครับกลิ้งหลบ เล่นงานไนอาแจ็คต่อทิฟฟานี่อยู่ฝั่งนู้น ได้ฮะจับ โยนทุ่มเข้ามา
With one hand. And she's gone after her opponent's core a few times now.
นี่ โชว์เลยโชว์เลย เอาจะถีบไม่ได้ครับ
Look at this.
signature มีพอดี
The champ not looking great right
โดน ม้วน เราต่อยได้ครับ
Yeah, they've
ต่อยได้ ไป
through this match, but it wouldn't hurt to go for the tag soon here.
เหวี่ยง เอาโดน reverse ครับ เข้าเชือก เจอศอก
That'll take your lights out.
ไม่มี reverse ให้กดด้วย อ่ะอีกรอบเหรอเฮ้ยลังกาหลังหลายรอบแล้วนะเป็นรอบที่3ครับที่น้องวืด น้องทิฟน้องทิฟ น้องทิฟวืด นี่เจอถีบครับ เต็มเต็ม signature แล้วก็ต่อด้วยถ้าไม่ตายเอาโดนบล็อกครับ
Thunderous right now.
โดนบล็อกได้เหมือนกัน มารอบนี้ได้ไหม จับแขวนครับยกขึ้น
The unparalleled strength of Jade Cargill on display
ทิฟฟา นี่ โอ้โห5ดาวไปเลยครับแมตช์นี้
as she executes Jaded.
เรียบร้อย ยังครับยัง
Champ has this one in hand now.
เรามีอีกรอบหนึ่งครับ
Jade Cargill
ลุกขึ้นมา
Daring her opponent to get up.
เจ๊สั่งให้ลุกขึ้นมา
Not wanting to waste any more time, making it look easy.
จับแขวน อีกรอบครับเจเด็ดอีกรอบหนึ่ง เรียบร้อย
A championship level move.
รอบนี้กดครับ ไนอาแจ็คโอ้โหเข้ามาถีบ เฮ้ยแล้วเจคากิลก็แอนรอเลย ไนอาแจ็คไนอาแจ็คเหรอยุ่มย่ามนะ มีอีกไหมครับถ้าไม่ตาย ไม่มีแล้วฮะ หมดกัน ขอปิดบัญชีเลยแล้วกัน
We're going to see it.
จับ sit down powerbomb ครับกดเลย1 2 3แหม่ป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ครับ
Stay the champs. What
เจดคากิลแล้วก็เบียงก้าเวแล นี่ป้องกันแชมป์จากไนอาแจ็กซ์แล้วก็ทิฟฟานี่สตาร์ตันครับ ก็ประมาณนี้เลยกันนะครับสำหรับการปล้ำชิงแชมป์แท็กทีมฝั่งหญิงครั้งแรกของช่องครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยเลยกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Chemistry tonight. That wasn't just a win, Cole. That was a top-level tag team performance. Take it from a former...